ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ห้าร้อยสิบสอง ชะตาชีวิต กลิ่นอายสังหารในซากแดนเทพโบราณ พูดกันว่าการไปซากแดนเทพโบราณจะถูกกลิ่นอายสังหารแทรกซึม มีผลช่วยในการหลอมรวมผลึกธารโลหิต บ้างก็บอกว่าการเข่นฆ่าสังหารมีผลช่วยในการหลอมรวมผลึกธารโลหิต บอกว่าการหลอมรวมผลึกธารโลหิตเรียกร้องเงื่อนไขของร่างกายอย่างมาก หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย ในใจคิดกระจ่างแล้ว ชัดเจนว่าการเข่นฆ่าอย่างบ้าคลั่งในซากแดนเทพโบราณทำให้กลิ่นอายสังหารควบคุมมันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพิเศษบางอย่างกับร่างกาย ยกระดับความสามารถเฉพาะบางด้าน ทำให้รองรับการหลอมรวมของผลึกธารโลหิตได้ เข่นฆ่าสังหาร ร่างหลักมนุษย์โลกจะว่าไปก็ผ่านการเข่นฆ่าสังหารมาเยอะ แต่นั่นก็เป็นการเทียบกับคนธรรมดาทั่วไปเท่านั้น จะว่าไม่เยอะก็ไม่เยอะ จำนวนที่ร่างหลักมนุษย์โลกสังหารไปมีจำกัด ส่วนใหญ่เป็นการเข่นฆ่าในโครงข่ายจักรวาลจำลอง แต่การเข่นฆ่าแบบนั้นมันเป็นการเข่นฆ่าทางโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ที่ฉันจะไปซากแดนเทพโบราณ ก็เพราะอยากเป็นนักรบโลหิตหรือนักรบดำ ไม่นึกเลยว่าผลึกธารโลหิตลูกที่สองยังหลอมรวมไม่สำเร็จ หลัวเฟิงส่ายหน้าถอนใจ จากนั้นหลับตาลง เชื่อมต่อจิตสำนึกกับโครงข่ายจักรวาลจำลอง เข้าไปฝึกฝนภายในเขตปฐมบทอย่างจริงจัง บนถนน ดวงตกจริงๆ แพ้อีกแล้ว วี่ซุนหยางเดินบ่นมาบนถนน พี่ พี่ เสียงเรียกดังขึ้น เอ๊ะ วี่ซุนหยางหันกลับไปมอง เห็นเด็กหนุ่มในชุดเกราะวิ่งเข้ามาหาด้วยสีหน้าตื่นเต้น จึงได้ยิ้มทัก นี่น้องเซียง ดีใจอะไรมา หรือว่าพบเจอคุณหนูนาเคอแล้ว เปล่า นายท่านสั่งควานหาคุณหนูให้วุ่นไปหมด แต่คุณหนูหายตัวไปไม่รู้ไปไหนแล้ว เด็กหนุ่มสวมเกราะ วี่เซียงส่ายหน้า เมืองเยี่ยกังใหญ่โตวุ่นวายขนาดนี้ ด้วยนิสัยซื่อบื้อของคุณหนู ไม่รู้ไปตอแยใครเข้า อาจจะถูกฆ่าทิ้งไปแล้วก็ได้ เฮ้ย นี่เธอ แช่งคุณหนูว่าถูกฆ่าหรือ วี่ซุนหยางถลึงตาใส่ วี่เซียงกอกลูกตารอบหนึ่งแล้วดึงวี่ซุนหยางไปด้านข้างพร้อมกับถ่ายทอดเสียงด้วยพลังดั้งเดิมพี่ข้างนอกมีใบปิดประกาศตั้งรางวัลพี่เห็นแล้วหรือยังป้ายปิดอะไรฉันเพิ่งออกมาจากบ่อนจะไปเห็นป้ายปิดที่ไหนได้วี่ซุนหยางส่ายหน้าพี่ตามฉันมาวี่เซียงลากวี่ซุนหยางไปไปไหนพี่ตามมาก็แล้วกันสองพี่น้องพากันเดินไปริมถนนที่มีป้ายปิดตั้งรางวัลติดอยู่รางวัลที่ตั้งไว้ช่างเย้ายวนใจนักแม้แต่เวลานี้ก็ยังมีคนจำนวนมากแหงนคอดูอยู่ริมถนนบางคนบ่มพึมพำกับตัวเองฝันกลางวันกับเงินรางวัลมหาศาลที่จะได้จากการแจ้งเบาะแสเหรียญสมบัติหนึ่งล้านเหรียญสมบัติหนึ่งร้อยล้านวี่ซุนหยางอ่านจนตาโตพี่อ่านรายละเอียดที่เขียนไว้ในใบปิดให้ดีภาพของฆาตกรและอาวุธกับชุดที่ฆาตกรใช้วี่เซียงที่อยู่ด้านข้างถ่ายทอดเสียงด้วยพลังดั้งเดิมวี่ซุนหยางดูอีกทีดูจนตาเบิกโพลงหันกลับไปคุยกับน้องชายน้องเซียงนี่นี่ตอนที่เราไปเข้าป่าทุ่งร้างกับคุณหนูไปเจอยอดฝีมือคนนั้นเขาเองก็ใช้โล่และดาบศึกแบบนี้ไม่ใช่หรือทั้งยังสังหารสิบสามขบวนได้ในพริบตาสิบสามขบวนยังไม่ทันตอบโต้ด้วยซ้ำทั้งที่พวกเขามีสามคนเป็นระดับเหนือเมฆยอดฝีมือคนนั้นคาดว่าน่าจะเป็นระดับเจ้าผู้ครองเขตใช่วี่เซียงพยักหน้าเห็นด้วยเขตเมืองเยี่ยกังเรายากนักที่จะมีระดับเจ้าผู้ครองเขตมาเยือนสักคนแถมยังใช้โล่กับอาวุธเดียวกันมันจะบังเอิญอะไรอย่างนั้นใต้เท้าคนนี้เรียกว่าดุดันใช้ได้แม้แต่ทูตแห่งตำหนักเทพยังฆ่าทิ้งดุร้ายเกินไปแล้วแล้วพวกเราวี่ซุนหยางตาเป็นประกายไปไม่ไปวี่เซียงมองไปยังพี่ชายเรื่องนี้วี่ซุนหยางออกจะลังเลพี่ไม่ไปฉันไม่ไปวี่เซียงถ่ายทอดเสียงบอกแล้วอย่าเสียดายทีหลังนะนายท่านดีต่อเราไม่น้อยก็จริงแต่ที่เราทำงานให้มันก็เพื่อเงินไม่ใช่หรือวี่ซุนหยางกัดฟันแน่นได้เอาด้วยว่าแล้วพวกเขาทั้งสองก็รีบมุ่งหน้าไปยังจวนเจ้าเมืองซียงนั่งอยู่บนที่นั่งเจ้าเมืองในตำหนักก้มมองเบื้องล่างมีคนยืนด้วยความนอบน้อมสามคนพวกแกสืบพบแล้วหรือเสียงซียงเข้มต่ำแฝงไว้ด้วยแรงกดดันไร้สภาพติดใบปิดแล้วคืบหน้ามากจริงๆแต่สามคนที่พวกแกพูดถึงก่อนหน้านี้สุดท้ายพิสูจน์แล้วว่ามีสองคนให้ข้อมูลปลอมยังเหลืออีกคน ตอนนี้ยังไม่ยืนยัน ตอนนี้พวกแกบอกว่ามั่นใจแล้ว เรียนท่านเจ้าผู้ครองแคว้นภพ นายกองคนหนึ่ง แววตาเต็มไปด้วยความยินดี พูดด้วยความตื่นเต้น ครั้งนี้มั่นใจยิ่งกว่าหลายรอบก่อนหน้านี้ พวกเราได้รับการแจ้งเบาะแสจากคนสามคน ล้วนพูดถึงคนเดียวกัน เหรอ บนบัลลังก์ ซียงพยักหน้าเล็กน้อย เขามีชื่อว่าเฟิง จากเบาะแสของคนทั้งสามคนนี้บอกว่าไม่นานมานี้ คนชื่อเฟิงคนนี้อยู่กับหน่วยคุ้มกันของหนาเคอร์ คุณหนูของสกุลหนาเมืองเยี่ยกัง ตอนอยู่ในป่าอสูรเถื่อน นอกเมืองแห่งหนึ่ง เคยเจอการจู่โจมของสิบสามขบวน เฟิงยอดฝีมือลึกลับคนนั้น ออกดาบในพริบตา พร้อมกับกลายร่างเป็นสิบสามเงาร่าง สิบสามดาบสังหารสิบสามขบวน พวกมันไม่ทันตอบโต้ด้วยซ้ำก็ตายไปแล้ว สิบสามขบวน เป็นพวกไหนกัน ซียงขมวดคิ้ว เรียนท่านเจ้าผู้ครองแคว้นภพ พวกมันเป็นขบวนการที่มีชื่อเสียง กลุ่มหนึ่งในเขตเมืองเยี่ยกัง สิบสามขบวนหมายถึงยอดฝีมือสิบสามคน ในจำนวนนั้นมีสามคนเป็นระดับเหนือเมฆ อีกสิบคนเป็นขั้นสูงสุดของระดับท้องฟ้า นายกองตอบอย่างนอบน้อม และการตายของสิบสามขบวนได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นฝีมือของคนผู้นั้น เหรอ ซียงลุกขึ้นยืนพวด เบาะแสนี้มีน้ำหนัก การปรากฏร่างมายาสิบสามร่างในพริบตา สังหารสิบสามคน แถมในหมู่คนถูกฆ่ามีสามคนเป็นระดับเหนือเมฆ หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ซียงตาเป็นประกาย เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมา ใช่ นักรบเกาะดำในคลิปภาพที่ทูตพิเศษม่อส่งมานั้น ก็มีความเชี่ยวชาญในวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ความเร็วสูงจนน่าแตกตื่น อาวุธลับ ซียงจี้ถาม โล่ ดาบ รูปแบบในภาพเป็นอย่างไร ก็เหมือนอย่างนั้น นายกองตอบอย่างมั่นใจ ดีมาก ซียงตาลุกวาว ไป ไปตรวจสอบเรื่องของเฟิงคนนี้ ครับ หนาปู้ที่เสียดายรากฐานของสกุล เลือกที่จะอยู่เขตเมืองเยี่ยกังต่อ แต่เพราะถูกลบความทรงจำในคืนนั้น พอพบว่าลูกชายหายไป จึงได้ร้อนรนอย่างยิ่ง ระดมสรรพกำลังเพื่อเสาะหา แม้กระทั่งที่มีการติดป้ายประกาศตั้งค่าหัวฆาตกร เขาก็ยังไม่มีเวลาไปสนใจ จนกระทั่งได้ไปเห็น เขาถึงได้แตกตื่น เขาเองก็สงสัยว่าฆาตกรอาจจะเป็นใต้เท้าเฟิงคนนั้น ก็เลยคิดได้ว่าจะต้องรีบสั่งกำชับหน่วยคุ้มกันหน่วยนั้นไว้ก่อน ทว่าหลังจากสั่งไปได้สี่คน คนอื่นก็ไม่อยู่แล้ว เอาตัวไป เอาตัวไปให้หมด รีบไปตามหา นี่คือรายชื่อของทีมคุ้มกันตอนนั้น หาคนอื่นๆให้ครบ อีกอย่าง หาตัวหนาเคอคุณหนูสกุลหนาให้เจอ โดยเร็วด้วย ทหารกองหนึ่งบุกเข้ามาถึงสกุลหนาอย่างกระทันหัน กุมตัวหนาปู้ไป แม้แต่คุณอาเหลยก็ถูกจับตัวไปด้วย สตรีท่าทางเย้ายวนในชุดเครื่องแบบสีม่วงคนหนึ่ง ยืนอยู่นอกห้องขัง เอียด ประตูห้องขังถูกเปิดออก นายกองเดินออกมาคารวะใต้เท้า พอนายกองเห็นหญิงคนนี้ เขาต้องตกใจ รีบทำความเคารพ เพราะสตรีท่าทางเย้ายวนผู้นี้ เป็นหนึ่งในสี่ผู้ติดตามของซียง เป็นถึงยอดฝีมือระดับเจ้าผู้ครองเขต สอบสวนเจ้าบ้านสกุลนา ได้ข่าวคราวของเฟิงหรือไม่ สตรีผู้นี้ถาม ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง นายกองส่ายหน้า ผมสอบอย่างละเอียดแล้ว พบว่าเจ้าบ้านสกุลนา น่าจะคบหากับคนชื่อเฟิงนั้นเพียงผิวเผิน ไม่ได้ลึกซึ้งเท่าไหร่ ขยะเอ๋ย ผู้ติดตามของซียงตวาดใส่ นายกองหน้าแดงก่ำ คิดจะพูดอะไรแต่ก็ไม่กล้าพูด ไสหัวออกไปซะ เอาคนของเธอไปด้วย ฉันจะจัดการเอง สตรีท่าทางเย้ายวนบอก ครับ หลังจากไล่พวกทหารออกไปจากห้องขังแล้ว ก็เหลือเพียงหนาปู้กับคุณอาเหลยอยู่ในห้องขัง ในห้องขัง ทั้งหนาปู้กับคุณอาเหลย ต่างก็หน้าซีดเผือก มีบาดแผลทั่วร่าง ต่างได้รับการลงทัณฑ์ทรมานทางร่างกาย นายท่าน พวกเราได้เจอใต้เท้าเฟิงคนนั้น นึกว่าจะเป็นเรื่องดียิ่งไม่นึกเลยว่ากลับต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้ มันช่าง มันช่าง คุณอาเหลยส่ายหน้า หนาปู้ ด้านข้างกระซิบบอก เหลยตง คราวนี้นับว่าสกุลหนาเราทำให้เธอพลอยเดือดร้อนด้วยแล้ว นายท่าน คุณอาเหลยกำลังจะเอ่ยปาก สตรีท่าทางเย้ายวนเดินเข้ามาในห้องขัง แค่ลีลาการเดิน ก็ทำเอาทั้งสองคนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ สายตาถูกตรึงอยู่ที่ตัวนาง ก่อนที่แววตาทั้งสองจะค่อยๆเลือนลางไป พวกงี่เง่าพวกนั้นถึงกับใช้เครื่องลงทัณฑ์ในการสอบปากคำ โง่จริงๆ สตรีในชุดม่วงสีหน้าขรึม ก่อนเอ่ยปากถาม เธอพูดมาก่อน เล่าเรื่องของเฟิงคนนั้นแต่ต้นจนจบ เล่ามาอย่างละเอียด รวมทั้งข้อสันนิษฐานของพวกเธอ ก็บอกฉันมาให้หมด คุณอาเหลยเล่าไปรอบหนึ่ง นาปู้ก็เล่าไปอีกรอบหนึ่ง ทั้งสองอยู่ภายใต้วิชาลับ การควบคุมทางวิญญาณ ต่างก็สันนิษฐานว่าเป็นไปได้ที่ฆาตกรจะเป็นเฟิง หลังการสอบสวนนี้ทำให้สีหน้าของสตรีชุดม่วงค่อนข้างปั้นยาก ลมเย็นเสียดกระดูก ซียงปล่อยผมยาวสีเงินสยาย ยืนอยู่ตรงทางเดิน อาจารย์ สตรีชุดม่วงเดินเข้ามาหา ทำความเคารพ ฟังจากฝีเท้าของเธอ ผลการสอบสวนดูเหมือนจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนัก ซียงตามองไกลออกไป ยืนหันหลังให้กับสตรีชุดม่วง สตรีชุดม่วงก้มหน้า ใช่ค่ะ ฉันได้ใช้วิชาสะกดวิญญาณ ยืนยันได้ว่าสองคนนั้นไม่ได้โกหก สกุลหนาคบหากับคนชื่อเฟิงนั้นแค่ผิวเผิน แต่ว่าเฟิงคนนี้รู้สึกดีกับหนาเคอ คุณหนูสกุลหนาไม่น้อย หนาเคอเขาอยู่ที่ไหน ซียงถามเสียงราบเรียบ หนาเคอหายตัวไปแล้ว สตรีชุดม่วงพูดเสียงเบา แถมยังหายไปในคืนที่ทูตพิเศษตำหนักเทพตายไป พวกเราตรวจสอบไม่พบข่าวใดๆเกี่ยวกับเฟิงคนนี้ พร้อมกับหนาเคอเองก็หายสาบสูญอย่างกระทันหัน แม้แต่พ่อเขาเองก็ไม่รู้ ถึงได้เที่ยวตามหาลูกชายด้วยความร้อนรนใจ แม้แต่เรื่องการตั้งรางวัลนำจับก็ไม่ได้สนใจ ทำให้คนในหน่วยคุ้มกันนั้นมาแจ้งข่าวในที่สุด การหายตัวไปของหนาเคอมันบังเอิญเกินไป ฉันเชื่อว่าต้องเกี่ยวพันกับฆาตกรคนนั้นแน่ เวลานี้มีความเป็นไปได้สองอย่าง หนึ่ง หนาเคอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเฟิงเข้า ฆาตกรกลัวถูกเปิดโปง ฐานะจึงถูกฆ่าทิ้งปิดปาก สอง เฟิงรู้ว่าการฆ่าทูตพิเศษตำหนักเทพจะก่อเกิดปัญหาและจะถูกตรวจสอบไปถึงสกุลหนา เพราะเขามีความรู้สึกที่ดีต่อหนาเคอจึงพาฝ่ายนั้นหนีไปด้วย สตรีชุดม่วงกล่าวสรุป แล้วเฟิงล่ะ เสียงของซียงแฝงความโกธา ตอนนี้ฉันไม่สนใจเรื่องอื่น แค่อยากรู้ว่าฆาตกรคนนี้อยู่ที่ไหน ฉันจะจับตัวมันให้ได้ ไม่ทราบได้ พวกเราไม่มีเบาะแสใดๆทั้งสิ้น สตรีชุดม่วงส่ายหน้า ตุ่ม ซียงชกหมัดด้วยความโกรธไปหนึ่งหมัด หมัดกระแทกใส่เสาข้างทางเดิน บังเกิดพลังคุ้มข้างขุมหนึ่งระเบิดในพริบตา คลื่นกระแทกอัดน่ากลัว เริ่มจากจุดปะทะกับเสา แผ่เป็นรูปพัดออกไปเบื้องหน้า ทำเอาสิ่งก่อสร้างจำนวนมาก ถูกบดเป็นผุยผง บ่าวไพร่ทหารและองครักษ์กลายเป็นเศษเนื้อในพริบตา คนไหนโชคดีหน่อยก็แค่แขนขาหัก เพียงพริบตาพื้นที่บริเวณหลายกิโลเมตรห่างจากจวนเจ้าเมืองกลายเป็นซากปรักผักพัง เสียงโอดโอยดังระงม บัดซบ ซียงสะบัดหน้าอย่างแรง สีหน้าเกรี้ยวกราด กลิ่นอายคลุ้มคลั่งทำเอาฟ้าดินสั่นสะเทือน อาจารย์ แล้วเรื่องสกุลหนา พวกเราจะจัดการยังไงดี สตรีชุดม่วงถามด้วยความนอบน้อม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยสิบสอง ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ